คลิปนี้เรายังคงอยู่ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน กับปารีสเพื่อนสาวยูทูบเบอร์จากช่อง Paris Valentine Channel โดยคลิปที่แล้วเราสองคนพาเที่ยวมหาวิหาร sagrada familia ที่สร้างมาแล้วกว่า 140 ปี และมีกำหนดจะสร้างเสร็จในอีก 2 ปีข้างหน้า นั่นก็คือปี 2026 เพราะเป็นปีที่อันโตนิโอ เกาดี สถาปนิกผู้ออกแบบมหาวิหารแห่งนี้ เสียชีวิตจากโลกนี้ไปครบ 100 ปีพอดิบพอดี ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะสร้างเสร็จตาม plan ที่วางไว้กันไหม แต่ที่แน่ๆ เรากับปารีสพาทุกคนเดินเที่ยวชมมหาวิหารแห่งนี้แบบช่ำๆ เจาะลึกทุกซอกทุกมุมกันไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ชมคลิปนี้ สามารถไปชมย้อนหลังกันได้นะคะ และหลังจากเดินเที่ยวใน sagrada familia กันจนเหนื่อย ขายมไปตามๆกัน เรากับปารีสก็เกิดอาการหิวโหยกันค่ะ เพราะเป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้ว แต่ยังไม่มีข้าวกลางวันตกถึงท้องกันเลย เราสองคนเลยตัดสินใจนั่งรถไฟใต้ดินเข้าไปกลางเมือง เพื่อหาร้านอาหารนั่งกิน แต่ระหว่างทางเราเดินผ่านพลาซาเดกาตาลุญญาซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินยอดฮิตของเมืองบาร์เซโลนา เราเลยแวะกันแป๊บๆ เพื่อเก็บภาพมาฝากทุกคนค่ะ
ทุกคนคะเราก็ออกมาจาก sagrada familia เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เรากับปารีสก็นั่งรถ metro นะคะ จาก sagrada familia สาย L2 นะคะ มาลงที่สถานีที่ชื่อมันจะเรียกยากนิดนึงอะไรกราเซียกราเซียเนี่ยซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งหลักนะคะ เป็นช้อปปิ้งแบรนด์เนมของเมืองบาร์เซโลนานะคะ แล้วตอนนี้เราก็เดินมาโผล่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าพลาซาเดกาตาลุญญาค่ะทุกคนก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมีนกเยอะแยะมากมายเลยนะเขาก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่นะจ๊ะ นี่ดูบรรยากาศซะก่อน ชิลมากๆเลย
สำหรับพลาซาเดกาตาลุญญาเนี่ย ถือเป็นจัตุรัสที่เป็นหัวใจของเมืองบาร์เซโลนาเลยนะ เพราะตั้งอยู่ใจกลางเมือง มีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารและร้านค้ามากมายอยู่ล้อมรอบ แถมยังเป็นจุดบรรจบกันของเขตเมืองเก่า กับเขตเมืองขยายที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 อีกด้วย จัตุรัสแห่งนี้ถูกเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกในปี 1927 ในสมัยของกษัตริย์อัลฟองโซที่ 13 และเห็นพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนพอจะเดาออกกันไหมคะว่าจัตุรัสแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเดาไม่ออกเราบอกให้ก็ได้ว่าจัตุรัสแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ถึง 50,000 ตารางเมตร ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นลานกว้างขนาดใหญ่นอกกำแพงหน้าประตูทางเข้าเมือง ส่วนปัจจุบันถือเป็นจุดนัดพบยอดนิยมของคนเมืองบาร์เซโลนาและก็นักท่องเที่ยวด้วย รวมถึงยังเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจที่ดี บางคนก็มานั่งชมน้ำพุสวยๆ หรือไม่ก็ชมประติมากรรม 6 กลุ่มรอบจัตุรัส ที่สื่อถึง 4 เมืองหลวงของแคว้นกาตาลุญญา ภูมิปัญญา และแรงงาน แถมที่นี่ยังมีฝูงนกที่ไม่กลัวคน ใครจะมาวิ่งเล่นกับน้อง หรือให้อาหารก็ได้ค่ะ
เรากำลังเดินเข้าไปในพลาซ่าเดกาตาลุญญานะ เราไม่เข้าไปข้างในนะ เพราะว่านกมันสกปรกทุกคน คือนกสามารถที่จะ นำเชื้อโรคมาได้เนาะ เราก็จะใช้วิธีดู ห่างๆแล้วกันเนาะ อ่ะ ไปถ่ายให้ดูห่างๆอย่างห่วงๆ ดูทุกคน ดูตรงพื้นนะว่านกมันเยอะขนาดไหน นี่ ข้างหน้านี่เป็นฝูงเลย
The sun is shining, the sky is blue. Barcelona calling me and my
น่ากินไหมทุกคน ยากิโซบะกุ้งเทมปุระนะจ๊ะ มากับอะไรนะน้ำซุปเหรอ แล้วเนี่ยอะไรอะ สลัดเหรอ
สลัดใช่สลัดกับมิโซะ
อ๋อ ส่วนนี้ของปารีสนะ เป็นข้าวแกงกะหรี่คาราเกะ
อ๋อ
ไก่ทอดคาราเกะนะจ๊ะ แล้วก็เหมือนกันเนาะ มีสลัดแล้วก็มิโซะซุปนะจ๊ะ อันนี้ของปารีส มา บรรยากาศร้าน เป็นยังไงบ้าง ก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ ไม่รู้ญี่ปุ่นแท้หรือเปล่า
ไม่น่าจะแท้หรอก
แต่ว่าบรรยากาศคือเหมือนร้านญี่ปุ่น เพราะว่าเราเดินหาเหนื่อยมากทุกคน ก็พอเดินผ่านไอ้พลาซ่าเดกาตาลุญญาแล้วไง แล้วเราก็คือจริงๆมันหิวแหละ มันสายละ ก็เลยมาเจอร้านนี้ก็เลยกิน มา เดี๋ยวเราขอกินข้าวกันก่อนนะ อร่อยไหมปารีส
แกงกะหรี่เค็มมากเลยอะ เค็มแบบเค็มเกลือ
ดีนะที่ไม่สั่ง <chuckles> อะไรว่าจะกินแกงข้าวแกงกะหรี่แล้ว
อืม แต่หิวไงก็เออกินได้
ไหน เมื่อกี้ปารีสบอกว่าซุปมิโซะอร่อยมาก ได้อยู่อันเนี้ย ซุปมิโซะผ่านจ้ะ
ก็อร่อย
เอากุ้งไหมแบ่งกิน
อืม
เยอะไป
มาก็ได้ตัวหนึ่ง เอาไก่แล้วคีบไก่ไปก็ได้ไก่นะ
ใส่เลยไหม นี่คือของเราจานประมาณ 14 ยูโรกว่า 14.90 หรืออะไรสักอย่าง ตีสัก 15 แล้วกันทุกคน ก็เอา 38 คูณเนาะ แต่มันเยอะจริง เยอะมาก ถามว่าแพงไหม ก็ราคาประมาณนี้แหละ อาหาร ประมาณเนี่ย 13 14 15 ประมาณนี้แหละ ถ้าอยากกินถูกก็ต้องเป็นวอล์ก
อื
<chuckles>
ม
ร้านวันแรกที่เราไปกิน
ใช่
ต้องเป็นวอล์กอย่างนั้นน่ะถูก <chuckles> แต่ถ้าเป็นร้านแบบนี้มันก็จะราคาประมาณนี้แหละทุกคน แม้กระทั่งอาหารไทยก็จะราคาประมาณนี้ต่อจาน นี่ยังออกเค็มหน่อยเลย แต่ว่าไม่เยอะก็ถือว่ายังพอกินไหว
แล้วคนสเปนเขาไม่เป็นโรคไตกันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิพี่บอกว่าอาหารสเปนน่ะเค็มกับหวานหวานก็คือพวกขนมมันคือหวานจัดอ่ะเอออาหารก็คือจะเค็มเลย
อืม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 
พี่อ่ะเวลาจะหาซื้ออะไรทีหาซื้อยากอย่างไส้กรอกเนี้ย
อืม
ไส้กรอกสเปนก็เค็มซะส่วนใหญ่จะหาแบบไม่เค็มอะยากมาก
คือจริงๆอะพาริสเป็นคนกินเค็มแบบเค็มน้ำปลาแต่ไม่ใช่เค็มเกลือถ้าเค็มเกลือมากๆจะกินไม่ได้
อืม ตอนนี้กินเสร็จแล้วทุกคนนี่ ปารีสไปเข้าห้องน้ำ ก็ร้านนี้นะจะติดเค็มไปนิดนึงทุกคนก็ ไม่ได้ว่าอร่อยจ๋าอร่อยจัดนะ คือบอกเลยนะว่ามาตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้กินร้านไหนยังไม่เจอร้านอร่อยสักที่เลยทุกคน ก็เลย เลยไม่อยากจะแนะนำ <laughs> ขอไม่แนะนำแล้วกันแต่ว่า รอบเย็นน่ะจริงๆอ่ะตอนนี้จริงๆมันตอนเย็นแล้วล่ะ แต่เป็นอาหารกลางวันของเรารอบเย็นอ่ะรอบค่ำๆอ่ะเราว่าจะลองกินร้านอาหารไทยดูเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าเรากับปารีสเนี่ย เป็นคนต้องกินอาหารเอเชีย <laughs> เป็นคนที่กินอาหารสเปนอาหารอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยถูกปากอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยถูกปากว่างั้นเถอะก็เลยว่าจะลองร้านอาหารไทยกันเนาะก็จะอยู่แถวๆตรงนี้ละจ้ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราว่าจะไปซื้อชาไข่มุกอยากกินชาไข่มุกเพราะว่ายอมรับเลยตอนนี้สองคนอ่อมมากเลยเหนื่อยมากกับการเดิน sagrada familia มันเหนื่อยจริงทุกคนเพราะมันเยอะ มันมีอะไรให้เดินทั่วเดินจนเหนื่อยอ่ะแล้วเราสองคนก็หยุดถ่ายรูปเยอะถ่ายวิดีโอเยอะด้วยแหละมันก็เลยไม่ไหว ก็เลยตอนนี้ก็เลยว่าจะเดินชิลๆนะคะก็คือเดี๋ยวเนี่ยอีก1 นาทีก็จะไปกินชานมไข่มุกแล้วก็จะเดินจากตรงนี้นะคะไปที่ ผลงานของเกาดี้เนาะที่เป็นคาซามิลากับคาซาบัตโยเนาะคิดว่าน่าจะทัน ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วทั้งสองที่ที่หนึ่งปิด 4 ทุ่มที่หนึ่งปิด 5 ทุ่มก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าทั้งสองที่เป็นยังไงแบบไหนเนาะเดี๋ยวตามเราไปเที่ยวกันต่อจ้า ทุกคน ซอยนี้น่ามามากเลยมีร้านอาหารเยอะแยะแล้วก็เสื้อผ้าวินเทจเยอะด้วยนะนี่อย่างร้านนี้ ร้านวินเทจ แบบชั่งกิโลขาย นะจ๊ะแล้วก็ มี ร้านทำเล็บแล้วก็ที่สำคัญ มีร้าน ชาไข่มุกด้วยนี่ ฟูสปาเต้นะ นี่ซึ่งเราก็ ซื้อมาแล้วเป็นเผือกนะจ๊ะ นี่จากร้านนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ลองแล้วอร่อยอร่อย อร่อยชอบมันจะเป็นโกโก้เผือกมะพร้าว แล้วก็ใส่น้ำตาล 25% อร่อยดี อยู่ดีก็นึกอยากกินชาไข่มุกขึ้นมาก็เลยพอดีมาหาข้าวกินในซอยนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้กินร้านราเมงไปเนาะแล้วก็มาเจอว่าเอ้ยซอยเนี้ยของกินเยอะเสื้อวินเทจเยอะอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นชาไข่มุกนะทุกคนน่ารักเชียร์เป็นน้องหมู แล้วก็ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็น ร้านวินเทจเนาะ เนี่ยร้านรองเท้าเนี่ยเลิศเลย แล้วก็มีร้านอาหารด้วย ซอยเนี้ยใครอยากกินข้าวใครอยากหาของกินอยากกินชาไข่มุกอ่ะให้เดินเข้าซอยนี้เลยนะ ซอยเนี้ยอยู่ติดอยู่ตรงถนนลาลัมบรานะ เดี๋ยวเราโผล่ไปหน้าซอยเดี๋ยวโชว์ให้ดู เดินจากถนนลาลัมบราเข้ามานิดเดียวเองก็เจอแล้วเนี่ย ร้านเสื้อวินเทจ นี่ก็ใช่นะ นี่เมื่อกี้เรากินข้าวร้านนี้นะจ๊ะทุกคนร้านราเมง นี่นะร้านนี้นะจ๊ะเมื่อกี้ ในนี้มีร้านอาหารอินเดียด้วย ร้านอาหารอินเดีย มีพาสต้ามาเตเร่ นี่นะทุกคนถนนลาลัมบ้านะจ๊ะ เนี่ยจากปากทางลาลัมบ้าตรงนี้เลย เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ลัมบ้าเด กานาเลเตสเนี่ยนะทุกคน ตรงนี้เลยจ้ะ
Ya tendrías ganas, ¿no?
ไปบอกแหล่งแล้วนะ มาดูได้เลยจ้ะทุกคนไป เราไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวเราจะไปต่อที่บ้านของเกาดี้ไม่ใช่บ้านของเกาดี้ก็คือผลงานของเกาดี้นะคะก็คือกาซามิลาแล้วก็กาซาบัตโยนะคะทุกคนไปกันเลยอยู่ตรงนี้เองเดินไปนะไม่ขึ้นรถเราเดินไปได้ไป
จากถนนลารัมบราเดินมาประมาณ 15 นาทีก็มาถึงคาซาบัตโยซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานของเกาดี้แล้วก็เป็นจุดเช็คอินยอดฮิตเหมือนกัน แต่เรากับปารีสเนี่ยไม่ได้จองตั๋วเข้ามาล่วงหน้านะ เพราะไม่คิดว่าคนจะเยอะ แต่สรุปว่าคนแน่นมากค่ะแม่ พอเข้าไปซื้อตั๋วปรากฏว่าอดค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าที่สเปนเนี่ยถ้ามีบัตร Resident ของที่นี่บางสถานที่ก็จะสามารถใช้บัตร Resident เป็นส่วนลดในการซื้อตั๋วเข้าชมได้ ซึ่งพอเราเข้าไปซื้อตั๋วโดยจะใช้สิทธิ์บัตร Resident เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสิทธิ์ของวันนั้นเต็มแล้วค่ะ เขาแนะนำให้จองตั๋วทางออนไลน์สำหรับวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะได้ราคาถูกกว่ามาซื้อหน้างาน ส่วนสิทธิ์บัตร Resident ก็จะใช้ได้ด้วย เรากับปารีสเลยโอเคตามนั้นเลยค่ะ งั้นการเที่ยวชมคาซาบัตโยเราขอยกยอดไปในคลิปต่อไปแทนละกันนะคะ พอผิดหวังจากคาซาบัตโยเรากับปารีสก็รีบเดินไปที่คาซามิลาต่อทันที เพราะอยู่ไม่ไกลกัน เดินแค่ 8 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
นี่ทุกคนเราจะมาตึกนี้นะคะคาซามิลานะคะ เห็นข้างบนไหมที่สวยๆ เดี๋ยวตามเราไปเลยจ้า เราต้องเดินมาด้านข้างนะคะ มาซื้อตั๋วจ้า ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในกาซามิลานะจ๊ะ ก็เป็นผลงานของเกาดี้ก็คือที่กาซามิลาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่เกาดี้ก็เคยมาเจ้าของเขาให้ มาตกแต่ง
กาซามิละสร้างขึ้นในปี 1906 จนถึง 1912 เป็นอาคารที่พักส่วนตัวใจกลางเมืองบาร์เซโลนาแห่งสุดท้ายที่ออกแบบโดยเกาดี้ แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อปี 1984 ซึ่งเรื่องราวการก่อสร้างที่นี่น่าสนใจมากๆ ทุกคนทราบไหมคะว่าที่นี่เกือบจะถูกทุบทิ้งมาแล้ว สาเหตุก็เป็นเพราะครอบครัวมิละที่ร่ำรวยมากๆเนี่ยได้ว่าจ้างให้เกาดี้ออกแบบบ้านหลังนี้บนถนนที่เป็นทำเลทอง ซึ่งในสมัยนั้นเกาดี้ถือเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงมากๆ เพราะเป็นช่วงที่ยุโรปกำลังให้ความสนใจงานศิลปะแนวโมเดิร์นิสต์ เกาดี้ได้ออกแบบกาซามิลาให้เป็นอพาร์ตเมนต์หรู 9 ชั้น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เขาได้ออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกตัวอาคารให้มีความโค้งมนคล้ายคลื่นในทะเล แถมยังออกแบบไม่ให้มีผนัง แต่จะใช้เสาเหล็กโค้งรอบทุกชั้น เป็นตัวรับน้ำหนักอาคารทั้งหมดแทน ก็ต้องยอมรับนะคะว่าด้วยรูปทรงที่แปลกตา และก็โครงสร้างที่ซับซ้อนแบบนี้ จึงทำให้การก่อสร้างกาซามิลาเนี่ยเต็มไปด้วยความท้าทายมากๆ พอเริ่มก่อสร้างไปสักพัก ก็ถูกร้องเรียนเรื่องเสาที่ล้ำออกมาตรงทางเดินถนน แล้วก็อาคารที่ก่อสร้างก็มีขนาดใหญ่เกินที่ทางการอนุญาต แต่ทางคณะกรรมาธิการผังเมืองใหม่ของบาร์เซโลนาบอกว่า สิ่งปลูกสร้างนี้เป็นงานสร้างสรรค์ที่ไม่ควรมีกฎเกณฑ์มาจำกัดการทำงาน ดังนั้นเกาดี้จึงได้รับใบอนุญาตให้สร้างอาคารนี้ต่อ แล้วก็ใช้เวลาถึง 6 ปีจึงสร้างเสร็จ แต่วิบากกรรมของเกาดี้ยังไม่จบนะคะ ว่าพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนทั่วไปว่าเป็นอาคารที่ดูประหลาด มีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว แถมพวกเขายังตั้งชื่อให้ใหม่ที่เป็นการล้อเลียนว่าลาเปเดราที่แปลว่าเหมืองหิน ซึ่งก็คงออกมาจากลักษณะภายนอกที่ดูเผินๆจะคล้ายหินนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอ เพื่อนบ้านยังไปพูดกดดันคุณนายมิลาที่เป็นเจ้าของอาคารว่าให้ทุบตึกทิ้งซะ เพราะว่ารูปร่างน่ากลัวแบบนี้จะทำให้ราคาของอสังหาริมทรัพย์และก็ที่ดินในย่านนี้ถูกลง ส่วนตัวคุณนายมิลาเองก็ไม่ค่อยชอบผลงานการออกแบบชิ้นนี้ของเกาดี้สักเท่าไหร่เนาะ แต่จะให้ทุบตึกทิ้งเลยก็เสียดายเงินก่อสร้างแล้วก็ค่าออกแบบที่จ่ายไปแล้ว เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากๆ อีกอย่างเธอรู้สึกเกรงใจสามีด้วย เพราะสามีเนี่ยถือเป็นแฟนคลับตัวยงของเกาดี้เลย คุณนายมิลาก็กัดฟันอดทนอยู่อาคารนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งเกาดี้เสียชีวิตในปี 1926 คุณนายมิลาเลยสั่งเปลี่ยนสไตล์การตกแต่งห้องใหม่ทั้งหมด จากสไตล์โมเดิร์นิสต์ให้กลายเป็นสไตล์หลุยส์ที่ 16 ตามที่เธอชอบ ต่อมาสามีได้เสียชีวิตลงอีกคน เธอจึงได้ขายกาซามิลาให้บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งด้วยราคา 18 ล้านเหรียญเปเซตา ซึ่งเป็นค่าเงินของประเทศสเปนในสมัยก่อนเนาะ ส่วนตัวเธอเองก็ยังคงอาศัยอยู่ที่ห้องเดิม จนกระทั่งเสียชีวิตลงเช่นกัน ปัจจุบันแม้กาซามิลาจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์หรือสถานที่ท่องเที่ยวให้คนได้เข้าเยี่ยมชม แต่ที่นี่ยังคงมีส่วนที่เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอยู่นะคะ แต่จะถูกจำกัดไว้เฉพาะผู้เช่าเดิมที่อยู่ที่นี่มานานเกิน 70 ปีแล้วค่ะ
เราไปต่อกันค่ะทุกคน ต้องรีบเร่งเพราะว่ามีเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้น แล้วเขาจะปิดแล้ว นี่ สวยมากอันเนี้ยทุกคน ฉายบนกำแพง อันนี้คือกำแพงทั้งอันเลยนะทุกคน แล้วเขาทำเป็นเหมือนจอฉายเนาะ อ๋อจะขึ้นข้างบนแล้วนี่ไง
ในส่วนของห้องใต้หลังคาที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ย เกาดี้ออกแบบให้เป็นหลังคาโค้ง2ชั้น ช่วยป้องกันความร้อนและความหนาวเย็น แต่ยังคงมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาภายในห้องได้อย่างทั่วถึง ซึ่งวัสดุหลักที่ใช้ในการออกแบบห้องนี้ จะเป็นไม้ หิน และกระจก เพื่อความกลมกลืนกับธรรมชาติ ปัจจุบันบริเวณนี้ใช้เป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ หรือจัดนิทรรศการเกี่ยวกับชีวิตและผลงานของเกาดี้ เช่น โมเดลของโครงสร้างอาคารหลังนี้ ที่จะทำให้เราเรียนรู้ว่าเกาดี้เนี่ยเขามีกระบวนการคิดยังไง หรือแม้แต่เรื่องของเทคนิคการออกแบบที่ล้ำสมัย เช่น การแขวนโซ่ทิ้งน้ำหนัก แล้วส่องผ่านกระจกเงาจะได้ภาพ3มิติ เพื่อช่วยคำนวณเรื่องน้ำหนักของโครงสร้าง ซึ่งพอเราเห็นแล้วก็รู้สึกทึ่งมากๆ พูดได้คำเดียวว่าเกาดี้คิดได้ไงอ่ะ แล้วก็ขอยกให้เขาเนี่ยเป็นสถาปนิกผู้มาก่อนกาลเวลาจริงๆค่ะ
เราเคยมาแล้วนะครั้งหนึ่งแล้วเราก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะที่กาซามิลาแห่งนี้ วันนี้ก็เหมือนพามาเขาเรียกว่ามาอัปเดตอีกทีนึงว่าเขามีอะไรแปลกใหม่ยังไงบ้างไหมซึ่งเท่าที่เราดูนะคะ ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เรามานะคะ ไม่ต่างกันค่าตั๋วนะคะ เข้ามาถ้าเกิดเป็นในราคาปกตินะคะ ก็คือ 30 ยูโรนะทุกคนก็เอา 37 38 คูณเข้าไปเนาะคนละ 30 ยูโรนะคะ ค่าตั๋วเข้ามาชมในนี้ก็อย่างที่เห็นไปนะคะว่าก็จะมีชั้นล่างนะคะ ที่เป็นการตกแต่งแต่ละห้องจำลองให้ดูนะว่าในอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขามีการตกแต่งห้องในสมัยก่อนนั้นเป็นแบบไหนเกาดี้เป็นคนออกแบบเนาะแล้วก็พอขึ้นมาชั้นบนชั้นนี้ก็จะมีโครงสร้างต่างๆของตึกนะคะ แบบจำลองให้ดูนะว่าอธิบายต่างๆว่าเป็นยังไง แล้วส่วนไฮไลท์นะคะก็คือชั้นบนนะคะ rooftop นะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นบนกันว่าจะยังคงสวยงามขนาดไหนคะเดี๋ยวรอปารีสนิดนึงปารีสเขาเพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวให้เขาถ่าย vlog ของเขาให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันจ้า เราขึ้นไป rooftop highlight กันจ้า ในที่สุด
สำหรับส่วนนี้เป็นส่วนที่เราชอบมากที่สุด แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ที่ทำให้ใครๆก็อยากแวะมาที่กาซามิลาเพราะอยากมาเห็นมาถ่ายรูปกับประติมากรรมหินทรายที่เรียกว่า The Garden of Barriers ที่สื่อถึงแนวคิดเกี่ยวกับครอบครัว ความสามัคคีและการปกป้อง เกาดี้ได้สร้างรูปปั้นนักรบผู้กล้าหาญสวมหมวกทรงกรวย ไว้เพื่อคอยปกป้องบ้านและผู้อยู่อาศัย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากงานประติมากรรมแบบโรมันโบราณ และงานประติมากรรมแบบกอธิก และถ้าทุกคนสังเกตให้ดี จะเห็นว่างานประติมากรรมเหล่านี้ไม่มีใบหน้านะคะ แต่ละชิ้นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สื่อถึงอารมณ์และก็ความรู้สึกที่แตกต่างกันอ้อแล้วรูปปั้นนักรบของที่นี่ยังเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครที่ชื่อดาร์ธเวเดอร์ในหนังเรื่อง Star Wars ด้วยนะคะ
เราก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกคนสวยงามมากๆ นี่ เย้ ผลงานของเกาดี้นะคะ ที่เราชื่นชอบอีกผลงานชิ้นหนึ่งนะคะ อยู่ที่กาซามิลานั่นเองนะคะ คือเราชอบความ ไอเดียของเขาอ่ะเราชอบดีไซน์ของเขาเราบอกไม่ถูกอ่ะ มันเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งแล้วก็แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครทุกคน ก็เขาเป็นศิลปินที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีไอเดียบรรเจิดมากๆเลยในสมัยนั้นนะ ถ้าพูดถึงในสมัยนั้นนะสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีใครรับได้หรอกที่เป็นไอเดียแบบเนี้ยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผู้คนก็ยอมรับมากขึ้นสมัยก่อนทุกคนมีแต่คนบอกว่าเกาดี้บ้าเกาดี้บ้าที่ออกแบบแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรามาดูผลงานปัจจุบันสิคะ พอมาอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ย ทุกคนชื่นชอบให้การยอมรับกับผลงานเขาทุกคนเลยค่ะทุกคน เนี่ยสวยจริงๆ และบ้านหลังนี้คิดดูมีวิวที่สวยมากๆ rooftop ที่สวยมากๆเลย จากด้านบน ก็มองเห็นวิว ข้างล่างสวยงามเลย เราพยายามพาเดินไปนะคะ ทางก็จะเป็นบันได ไปเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้วก็ ทางก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย มีบันไดไปทางนู้นแยกซ้ายแยกขวา ไปได้หมดทุกทางเลย เนี่ย นี่เรามาจนสุดด้านนี้แล้วนะ มาดูด้านนี้กันบ้าง ว้าว สวยงามเกินบรรยายจ้า นี่คืออพาร์ตเมนต์นะคะ ที่คนอาศัยจริงๆนะคะ ยังมีคนอาศัยอยู่จริงๆนะคะ เนี่ย ใครอยากมาอยู่บ้างไหมอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ความส่วนเว้าส่วนโค้งสวยจริงๆเลย มองลงไปเนี่ย เราชอบที่เป็นสามหัวเนี่ยเหลือเกิน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเนาะเราว่าแปลกใหม่ ตรงนี้มีไม่ใช่3 4 1 2 3 4 5 6น่าจะเป็น6มั้ง ตรงนี้เหมือนจะเป็น6นะคะ คือเราชอบมากเลยถ่ายรูปออกมามันสวยแล้วก็โดดเด่นนะทุกคน ถ้าเกิดใคร เขาเรียกว่าอะไรนะมีโอกาสนะก็มาเที่ยวนะมาถ่ายรูปสวยๆมาตอนกลางวันที่แดดจ้าๆสีท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าก็สวยนะคะพอมาตอนเย็นๆแบบเราเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศจะครึ้มๆนิดนึงแต่ก็โอเคนะแดดไม่ร้อนดีแต่ว่าถ่ายรูปอาจจะดู ครึ้มๆหน่อยแต่ก็ขลังสวยดีนะทุกคน
In Barcelona's heart, a marvel stands tall. Casa Mila, masterpiece, enchanting all. Gaudi's genius on display so grand, a symphony of curves in this wavy land. Casa Mila, oh Casa Mila, a vision of beauty like no other villa. Your undulating walls like waves of the sea, a testament to art for eternity. Windows like eyes, gazing out afar. Rooftop sculptures like celestial stars. Chimneys like sentinels, guarding the sky. A harmonious blend that reaches for the high. Casa Mila, oh Casa Mila, a vision of beauty like no other villa. Your undulating walls like waves of the sea, a testament to art.
และตอนนี้นะคะเรากับปารีสนะคะจะมากินอาหารไทยก็เราดูตามเพจนะว่ามีคนแนะนำให้มาลองกินร้านนี้นะคะก็ได้ข่าวว่าเปิดมาไม่นานไม่ถึงปีเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมกันข้างในจะอร่อยแค่ไหนเป็นรสชาติแบบไทยแท้ๆหรือเปล่าจ้ามาดูเมนูกันทุกคนมีพวกปอเปี๊ยะนะจ๊ะมีลูกชิ้นด้วยชอบมากคือลูกชิ้นมีทอดมันทะเลยำกุ้งน้ำพริกเผาอะไรเนี่ยสลัดผักสเต๊ะมีผัดไทยที่ขาดไม่ได้คือผัดไทยนะจ๊ะผัดซีอิ๊วผัดขี้เมานี่ร้านไทยนูดเดิลแน่นอนต้องมีก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวต่างๆเย็นตาโฟทะเลที่สำคัญคือมีข้าวซอยด้วยจ้ามีข้าวซอยนะแล้วก็มีแกงเผ็ดนะ
ในแบบเนี่ยคุณ เซ็กซี่ หน้าตาได้
<laughs> นี่นะคะพนักงานร้านหล่อมาก
ลูกชายร้านปะเนี่ย
ลูกชายเปล่าจ๊ะก็เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะของเราสั่งข้าวซอยไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูนะก็คือเป็นเส้นมาม่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาชิมรสชาตินะคะว่าอร่อยหรือเปล่าจ้านี่นะทุกคนข้าวซอยไก่มาแล้วอยู่ไทยไม่ได้กินนานจ้ะมาอยู่บาร์เซโลนามีข้าวซอยไก่กินคิดดูละกันเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะ มาแล้วนี่ น้องคนหล่อนะคะ แอบถ่ายน้อง
บอดี้
ออดี้เป็นลูกเจ้าของเป็นเจ้าของหรือเป็นอะไรคะ
เป็นแบบเหมือนมาช่วยพี่ๆเขาทำ
มาช่วยอยู่ที่นี่ปะคะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ที่สเปนอยู่บาร์เซโลนาอ๋อเหรอก็คือมาช่วยงานที่ร้านเลยอ๋ออยู่นานหรือยัง
ก็สักประมาณแบบตั้งแต่ต้นปี
ต้นปีพูดสเปนได้หรือยัง
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหมอ๋อนะนี่นะคะ แนะนำนะคะ อากี้โอเค โอเค นี่เครื่องปรุงนะจ๊ะ ฮะนั่งนั่นอุ้ยขอบคุณมากๆได้ขอบคุณค่ะเขาย้ายไปนั่งโต๊ะนู้นขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดไปทุกคนเราย้ายโต๊ะให้มันโต๊ะใหญ่กว่านี้หน่อย
ตอน
มาแล้วทุกคนมาเรามาชิมกันเลยจ้า บอกเลยว่าไม่ได้กินข้าวซอยมานานมากๆแล้วนะอยู่ไทยนี่คือกินครั้งสุดท้ายนี่ปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ แล้วก็ ก็เลยคิดถึงรสชาติข้าวซอยก็เลยอยากจะลองกินซึ่งแล้วดูไก่ของเขาสิ เนี่ยทุกคน ไก่นี่เป็นชิ้นแบบว่ามโหฬารมากๆดู ไม่ธรรมดา อร่อยอร่อย เหมือนไทยเลย <laughs> มีคนแอบ vlog ซ้อน vlog อ่ะที่ดูแล้วกัน <laughs> อร่อยอร่อย น้องออดี้หล่อด้วย เป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยเนาะ โดยเฉพาะเสิร์ฟโดยมือน้องออดี้ โอเคเดี๋ยวขอกินกันเถอะนะทุกคน นะตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างรสชาติ
โอเคอาจจะแบบไม่ได้แซ่บจัดจ้านแต่ว่าถือว่าเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดตั้งแต่มา
จริง ตั้งแต่มาอยู่2 วันแล้วกินหลายมื้อทั้งในโรงแรมด้วยข้างนอกด้วยบอกเลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุด
ใช่ ใช่
ร้านอื่นนี่คือแบบรสชาติไม่ถึงอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงร้านอาหารไทยนะพาริสว่าโอเคเลยร้านนี้
ถูกต้องถูกต้องก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองมาชิมก็ได้นะชื่อร้านไทยนูเดิลนะอยู่ตรงใกล้ๆกับถนนช้อปปิ้งอ่ะกาเซียตาม
เนาะ
Google Map หาไม่ยากค่ะง่ายๆเลยทุกคนก็ตามมาชิมกันได้นะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย